Nissan Navara รุ่นใหม่นี้จะถูกถอดแบบ DNA มาจากรุ่นพี่อย่าง Nissan Frontier มาพร้อมกับเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย จากการร่วมมือกับพันธมิตรอย่าง Mitsubishi และ Renault จะทำให้ตัวรถรุ่นใหม่ของนิสสันมีความทันสมัย ดีไซน์ที่โฉบเฉี่ยว นวัตกรรมที่ล้ำเลิศ ยานยนต์แห่งโลกอนาคต ขุมพลังไฮบริด รวมไปถึงเครื่องยนต์สันดาปทำงานควบคู่กัน เชื่อได้ว่า รถยนต์ในรุ่นใหม่ของนิสสันนี้จะถูกพัฒนาร่วมกับพันธมิตร ดังนั้นจึงเป็นที่น่าจับตาอย่างยิ่งสำหรับการเปิดตัวรถรุ่นใหม่ วันนี้เราจะพาแฟนๆของสาวกนิสสันมาอัปเดตข่าวๆในส่วนของตัวกระบะนิสสันและนิสสันเทอร่ารุ่นใหม่ สำหรับ Nissan Navara จะถูกพัฒนาบนพื้นฐานของตัวกระบะ Mitsubishi ซึ่งเป็นพันธมิตรกัน ในส่วนแชสซีจะเป็นแชสซีเมกะเฟรมที่มีน้ำหนักเบาและแข็งแรง ในส่วนของตัวเครื่องยนต์จะเป็นเครื่องยนต์ของนิสสันเอง 2.3 ลิตร และ 2.5 ลิตร ซึ่งในส่วนการพัฒนาเทคโนโลยีนี้จะมีการร่วมมือกันระหว่าง Mitsubishi Nissan และ Renault ในส่วนการออกแบบดีไซน์ภายนอก จะเป็นงานของนิสสันในการออกแบบ ซึ่งตัวรถก็อย่างที่บอกว่าในรุ่นปัจจุบันนี้ดีไซน์ภายนอกยังไม่ค่อยถูกใจสำหรับสาวกนิสสันเท่าไหร่ ในส่วนของด้านหน้ารวมไปถึงด้านข้างและด้านท้ายของตัวรถ ยังดูไม่ทันสมัยและอาจจะล้าหลังไปสำหรับภายนอก ในส่วนภายในเองก็ถือว่าต้องมีการปรับปรุงโดยด่วน เพราะว่าภายในในรุ่นปัจจุบัน ถือว่ายังล้าหลังกว่าค่ายอื่น แม้ว่าจะมีเทคโนโลยีแล้วก็นวัตกรรมสำหรับออปชันที่ใส่มาให้ก็ถือว่าสมรรถนะไม่ได้เป็นรองค่ายอื่น แต่เนื่องด้วยดีไซน์ภายในค่อนข้างที่จะย้อนยุคไปหน่อย อาจจะยังไม่ถูกใจสำหรับสาวกนิสสันเลยทำให้ยอดขายในช่วงที่ผ่านมาค่อนข้างที่จะน้อย และรุ่นนี้เปิดขายมาแล้วครบ 10 ปีเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาสำหรับนิสสันในรุ่นปัจจุบันสมรรถนะก็ถือว่าไม่ได้เป็นรองในส่วนของราคาก็ถือว่าไล่เลี่ยกับเจ้าตลาดแล้วก็เพื่อนร่วมค่ายพันธมิตรของเขา ในส่วนของออปชั่นเราก็จะไม่พูดถึงแต่รูปร่างหน้าตาภายนอกภายในถือว่ายังเป็นรองคู่แข่งหลายขุมเลยสำหรับรุ่นใหม่นี้ที่จะออกมาจะได้ DNA รุ่นพี่อย่างตัว Nissan Frontier เข้ามาช่วย จะมากน้อยแค่ไหนสาวกนิสสันต้องรอติดตามสำหรับในส่วนของภายในและก็ภายนอกว่าจะมีการอัปเกรดให้มีความสวยดุดันและทันสมัยมากขึ้นแค่ไหน อย่างที่เห็นอยู่ตอนนี้ในส่วนของตัวโฉมปัจจุบันด้านหน้ากระจังหน้า ซึ่งแฟนๆของนิสสันเองก็บอกว่าดูย้อนยุคไปรวมไปถึงโคมไฟนะครับ โดยรวมด้านข้างของตัวรถก็มี อาการเหมือนกับรถมันแอ่นนะครับบริเวณ ตรงกลางรถทำให้ดูแล้วมันไม่สง่างามไม่สวยงาม บั้นท้ายก็ออกแบบ อย่างที่บอกไปนะสาวกนิสสันน่าจะเข้าใจในส่วนนี้ มาดูกันว่าทีม วิศวะหรือว่าทีมพัฒนาของนิสสันนะครับจะนำข้อมูลของลูกค้าไปพัฒนามากน้อยแค่ไหนสำหรับตัวนิสสันในรุ่นใหม่นี้ที่จะมีการเปิดตัวภายในปี 2025 นี้ ซึ่งเขาก็มีการวิ่งทดสอบในส่วนของตัวรถรุ่น All New แล้ว แต่ยังไม่มีการเปิดเผยข้อมูลออกมาว่า รูปร่างหน้าตาและออปชั่นจะใส่มาให้มากน้อยแค่ไหน ต้องมาลุ้นกันว่าเขาจะทำตลาดในบ้านเราต่อไหมสำหรับตัวนิสสันเอง หรือจะพัฒนาเป็นรถ EV แบบ 100%หรือจะเป็นแค่ Mild Hybrid แล้วก็ Plug-in Hybrid ถ้านำเข้ามาก็จะเป็นเจ้าแรกเลยก็ว่าได้สำหรับตัวนิสสันในส่วนของตัวรุ่น All New ถ้าได้ DNA รุ่นพี่อย่างตัว Frontier มา ซึ่ง Nissan Frontier ก็ถือว่ามียอดขายค่อนข้างที่จะดีในส่วนของต่างประเทศ หรือว่านิสสันจะนำรุ่น Nissan Frontier มาย่อส่วนลงให้เหลือ เท่ากับกระบะขนาด 1 ตัน แล้วนำมาจำหน่ายในบ้านเราแทนตัว Nissan Navara อย่างที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้ครับเป็น Nissan Frontier นะครับที่มีจำหน่ายยังต่างประเทศนะครับ ซึ่งยอดขายของเขาก็ถือว่าเป็นอันดับหนึ่งในตัว segment เดียวกันนะครับนี่ภายในก็ถือว่าดูดีนะทันสมัยกว่าตัวนาวาร่าค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ในส่วนภายนอกนะก็ถือว่าสมส่วนนะครับ ด้านหน้าด้านท้าย รวมไปถึงบริเวณตรงกลางของรถนะครับ ก็ไม่มีอาการแอ่นนะครับ ก็จะเห็นว่า มีเส้นสายของตัวรถที่คมชัดแล้วก็ลักษณะนะเหมือนมันจะดูดีกว่าทางนิสสันนาวาร่านะที่มีจำหน่ายในบ้านเรานะครับนี่ตัว Nissan Frontier นะถ้านำเข้ามาทำตลาดในบ้านเรานะครับ ย่อส่วนลงนะครับให้เหลือขนาด 1 ตันนะครับในการบรรทุกนะแล้วก็เครื่องยนต์นะอาจจะใช้ 2.3 ลิตร หรือว่า 2.5 ลิตรของตัวนาวาร่านะครับแต่ว่าออกแบบรูปร่างหน้าตานะให้ดูทันสมัยเหมือนกับตัว Nissan Frontier นะครับนี่ยอดขายน่าจะพอที่จะสู้กับเจ้าตลาด หรือว่าอาจจะขึ้นมาอันดับ 2 อันดับ 3 ก็เป็นไปได้นะครับนี่เพราะว่าสมรรถนะของตัวนิสสันนะเครื่องยนต์ก็ถือว่าไม่ธรรมดา รวมไปถึงระบบขับเคลื่อนนะครับนี่ก็ถือว่าให้มาดีนะถ้าเทียบกับคู่แข่งนะครับอย่างเจ้าตลาดนี่ก็ถือว่าไม่เป็นรอง แล้วก็ราคานะครับก็ไม่ได้ ถือว่าไม่แพงนะอาจจะถูกกว่า สำหรับตัวเจ้าตลาดนะครับในบางรุ่นนะบางรุ่นอาจจะแพงกว่านะครับนี่แต่เนื่องด้วยนะนิสสันนาวาร่าในบ้านเรานะครับ ค่อนข้างที่จะรูปร่างอาจจะย้อนยุคไปหน่อยรวมไปถึงภายในนะครับ อย่างที่บอกไปนะอาจจะไม่ถูกใจนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวสินเชื่อเองอาจจะอนุมัติยากนะแล้วก็ศูนย์บริการนะครับ ค่อนข้างที่จะ มีความแตกต่างกันนะแต่ละศูนย์ไม่ค่อยจะเหมือนกันเท่าไหร่นะครับ มาดูกันว่าทางนิสสันนะครับจะมีการปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ยังไงในการที่จะเอามาสู้กับตลาดยานยนต์ในปัจจุบันนี้นะครับนี่ถ้าดูด้านข้างนะนี่ครับเป็น Nissan Frontier นะนี่ครับภายในนะอย่างที่เห็นด้านข้างเมื่อกี้ก็ถือว่าสวยงามนะครับนี่ถ้านำมาย่อส่วนลงอย่างที่บอกไป ให้เหลือขนาด 1 ตันนะ แล้วก็นำเครื่องยนต์ของตัว Navara นะในรุ่นปัจจุบันนี้เข้าไปใส่นะครับ เอารูปร่างหน้าตาสมรรถนะช่วงล่างนะครับ รวมไปถึงภายในของตัว Frontier มานะครับ ยอดขายอาจจะดีก็ได้นะ สำหรับนิสสันในรุ่นใหม่นะครับ ในส่วนของตัวกระบะนะครับ เขาบอกว่าจะได้ DNA รุ่นพี่อย่างตัว Nissan Frontier เข้ามานะครับ อันนี้เราต้องมาลุ้นดูนะว่าเขาจะได้มามากน้อยแค่ไหนนะครับ จะได้มาในส่วนของสมรรถนะเหมือนเดิม หรือว่าจะเป็นในส่วนของรูปร่างหน้าตาภายนอกแล้วก็ภายในนะครับ นะสาวกนิสสันคงอยากจะเห็นนะครับการเปลี่ยนแปลงนะในส่วนของภายนอกนะครับ รวมไปถึงภายในนะ ในส่วนของสมรรถนะอันนี้นิสสันเขาน่าจะยืนหนึ่งได้อยู่นะ เพราะว่าระบบขับเคลื่อนช่วงล่างนะครับ ถือว่าให้มาดีสมรรถนะคู่สู้กับคู่แข่งได้สบายๆเลยนะสำหรับตัว Nissan Navara ในรุ่นปัจจุบันนะครับ เสียเพียงตัวรูปร่างหน้าตาภายนอกแล้วก็ภายในนะครับ อาจจะยังไม่ทันสมัยไม่ถูกใจสาวกนิสสันเท่าไหร่ โอเคครับ ก็จะประมาณนี้สำหรับการอัปเดตข่าวๆของตัวนิสสันนะครับ ในส่วนของตัวกระบะนะครับ จะได้ DNA รุ่นพี่อย่างตัว Nissan Frontier มานะครับ มาดูกันว่าจะได้มามากน้อยแค่ไหนนะครับ อย่างที่ทุกคนรู้ว่าถ้าได้ในส่วนของภายนอกแล้วก็ภายในมานะครับ อันนี้ก็ถือว่าดีนะครับ เพราะว่าสมรรถนะเครื่องยนต์ช่วงล่างระบบขับเคลื่อนนิสสันในรุ่นปัจจุบันก็ถือว่าไม่แพ้คู่แข่งเลยนะครับ สาวกนิสสันต้องรอติดตามนะครับ อาจจะมีการเปิดตัวในปี 2025 นี้นะครับสำหรับรุ่นใหม่เพราะว่ามีรถที่พังตัวนะครับ ในส่วนของตัวกระบะนะมาวิ่งทดสอบแล้วนะครับ อาจจะเป็นนิสสันในรุ่นใหม่นะครับ ต้องติดตามนะสำหรับสาวกนิสสันครับผมยังไงก็ฝากติดตามนะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เดี๋ยวมีข่าวข้อมูลใหม่ๆนะครับ จะนำมาอัปเดตให้กับสาวกนิสสันได้รับชมครับผม